ผู้ชมครับกรมบัญชีกลางนั้นก็ออกมาระบุสำหรับ 3 ช่องทางใหม่นะครับที่จะทำให้ทางด้านของผู้ที่รับเบี้ยหวัดนั้น สามารถที่จะขอตัวใบรับรองหนังสือหักหน้าที่จ่ายในปี 2018 ได้สะดวกมากขึ้นครับ คุณแพทริเชียมงคลวานิชอธิบดีกรมบัญชีกลางนั้นเปิดเผยบอกว่ากรมบัญชีกลางได้อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่รับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสามารถที่จะขอรับหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายในปี 2018 เพื่อยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด 90 และ 91 ได้ 3 ช่องทางดังต่อไปนี้ครับ ช่องทางแรกคือขอรับผ่านระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล หรือระบบ Digital Pension ของกรมบัญชีกลาง โดยสามารถเรียกรายงานหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่าย ได้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2019 เป็นต้นไปตอนนี้ผู้รับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญต้องลงทะเบียน และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบ Digital Pension โดยเลือกหัวข้อหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย และสามารถพิมพ์หนังสือรับรองจากระบบได้ ช่องทางที่ 2 คือการติดต่อขอรับหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายที่ส่วนราชการต้นสังกัดตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2019 เป็นต้นไป ช่องทางที่ 3 คือขอรับผ่านระบบ D-MyTax หรือ Digital MyTax ของกรมสรรพากรโดยสามารถตรวจสอบและยืนยันข้อมูลเงินได้และการหักภาษีณที่จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2019 เป็นต้นไป ซึ่งกรมบัญชีกลางได้ส่งข้อมูลเงินได้และภาษีหักที่จ่ายของผู้รับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญให้กับกรมสรรพากรโดยตรง เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระการบันทึกข้อมูลในการยื่นชำระภาษีออนไลน์ผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากร ท่านอธิบดีก็ย้ำนะครับบอกว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้รับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญหรือทายาทเพื่อให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าหากว่าได้รับสายที่แอบอ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลางอย่าหลงเชื่อ อย่ากดลิงก์หรือกดดาวน์โหลดข้อมูลใดๆจากลิงก์ที่ได้รับมาโดยเด็ดขาดนะครับและขอติดตามข่าวสารจากกรมบัญชีกลางอย่างใกล้ชิด จากช่องทางของกรมบัญชีกลาง ได้แก่เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th และสื่อโซเชียลของกรมบัญชีกลางที่มีเครื่องหมายติ๊กถูก Verify เท่านั้นนะครับ